รายการ RMUTTO On Air สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ และข้างๆของตอนนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งท่านค่ะที่เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ทักทายท่านกันก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ค่ะ อาจารย์วินัทการรัตนธีรวงศ์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีและรักษาราชการผู้อำนวยการสถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ
วันนี้ได้มีโอกาสมานั่งที่นี่นะคะ เพื่อที่จะได้มาพูดคุยกันค่ะ ถึงหนึ่งในการเปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้ที่อยากจะเรียนรู้ แล้วก็เป็นการเรียนรู้แบบนโยบายใหม่ของอว.แล้วก็ประเทศด้วยที่ราชมงคลตะวันออกของเราสามารถที่จะตอบโจทย์การผลิตกำลังคนนะคะก็คือเรื่องของหลักสูตร Sandbox ค่ะอาจารย์ต้องเริ่มต้นก่อนเลยว่า Sandbox ในบริบทของอุดมศึกษาเป็นอย่างไรบ้างมีความหมายอย่างไรคะ
ค่ะจริงๆ Sandbox ก็คือ เป็นการศึกษาอีกรูปแบบหนึ่งที่เขามองว่ามีการศึกษาที่เป็นมาตรฐานที่แตกต่างออกไปจากมาตรฐานปกติหรือทั่วไปเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความพิเศษและแตกต่างโดยที่ตัว Sandbox เนี่ยจะมุ่งเน้นเพื่อที่จะพัฒนากำลังคนเพื่อตอบโจทย์ของประเทศและก็พัฒนากำลังคนให้กับประเทศค่ะ
ซึ่งทราบมาว่าก่อนที่จะได้มีการนำเสนอหลักสูตรนี้เพื่อได้ผ่านเกณฑ์การอนุมัติต่างๆ ทางราชมงคลตะวันออกของเราได้มีการนำเสนอหลักสูตรอะไรไปบ้างคะ
จริงๆต้องบอกว่าตัวของราชมงคลตะวันออกเนี่ยเสนอเพียงหลักสูตรเดียวก็คือเรื่องของการจัดการบัณฑิต สาขาของการจัดการธุรกิจการบินนานาชาติไปเพียงหลักสูตรเดียวเลยเนื่องจากว่าเรามองว่าตอนนี้ใน บริบทที่สถานการณ์ที่เราผ่านพ้นในเรื่องของโควิดมาแล้วเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะกลับมาฟื้นฟูและส่วนหนึ่งของการผลิตลูกเรือหรือการท่องเที่ยวต่างๆพวกนี้ก็กลับมา
ขึ้นมา
ก็ขยับที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้มีการคุยกับทางสถานประกอบการเพื่อที่จะ ผลิตกำลังคนที่ตอบโจทย์ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาค่ะ
ซึ่งเท่ากับว่าความพิเศษหรือว่ามาตรฐานของหลักสูตรที่เราได้นำเสนอไปเรื่องของการจัดการการบินซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติด้วย
ใช่ค่ะ
มีการตอบโจทย์นโยบายแล้วก็ได้เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศไทยด้วยที่ได้อนุมัติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจารย์อธิบายให้ตอยฟังหน่อยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะมีเขาเรียกว่าคู่แข่งขันทางการศึกษาแต่ว่าเราไม่ได้มองตรงนั้นเราไปมองที่เป้าหมายคือผลิตกำลังคนด้านการบิน
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมทางมหาวิทยาลัยของเราถึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านนี้คะ
จริงๆก็ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยเราตัว main campus เนี่ยเราอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจ EEC เนาะพอในพื้นที่นี้ในตัวสิทธิ์หมุดหมายตัวหมุดหมายที่ สำคัญอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของด้านการบินธุรกิจการบินแล้วก็โลจิสติกซึ่งมันก็ตอบโจทย์ในตัวพื้นที่ด้วยรวมกับเราได้มีการพูดคุยกับสถานประกอบการหรือผู้ใช้บัณฑิตของเราในด้านนี้ว่าเขามีความต้องการที่จะต้องการกำลังคนพัฒนากำลังคนในด้านนี้ซึ่งหลักสูตรเราจะแตกต่างตรงที่ว่าหลักสูตรนี้หาก
อืม ค่ะ
นักศึกษาหรือบัณฑิตที่จบของเราออกไปสามารถประกอบอาชีพหรือเป็นลูกเรือ
ค่ะ
ได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่านการฝึกอบรมอีกคือพร้อมใช้งาน
อืม ค่ะ
เราเน้นบัณฑิตที่สามารถจบไปแล้วพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ
เท่ากับว่าเรื่องราวของการผลิตกำลังคนทางด้านการบินเนี่ยมันเป็นหนึ่งในกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วแหละหนึ่งแล้วทางราชมงคลตะวันออกเองก็มีบุคลากรมีอาจารย์ที่มีคุณภาพมีสมรรถนะเพียงพอที่จะสามารถที่จะยกระดับการศึกษาตรงนี้ให้ไปเข้าอยู่ในบล็อกของ Sandbox ได้
ค่ะก็ส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรของเรามีคุณภาพที่จะรองรับแล้วก็ต้อง ขอบคุณตัวของสถานประกอบการหรือบริษัทที่เป็นคู่ความร่วมมือของเราที่เขาเป็น Certified Body ก็คือเป็นผู้ที่ เป็นคนที่อบรมและหลักสูตรเกี่ยวกับการเทรนนิ่งสำหรับหลักสูตรลูกเรือเนี่ยเพื่อประกอบธุรกิจตัวนี้อยู่แล้วมันทำให้การร่วมมือกันของเราเนี่ยส่งผลให้การดำเนินงานเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงแล้วก็เป็นไปตามที่ นโยบายของทั้งประเทศหรือแม้แต่มหาวิทยาลัยในเรื่องของการที่เราสามารถผลิตบัณฑิตได้พร้อมเสิร์ฟให้กับการทำงานได้โดยตรงค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะท่านผู้ชมในวันนี้ได้มีการปลดล็อกจากทางอว.แล้วว่าราชมงคลตะวันออกเป็นหนึ่งในหลักสูตร Sandbox ระยะต่อไปค่ะที่ต้องมีการดำเนินการเพื่อที่จะเตรียมพร้อมที่จะรับบัณฑิตที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะจริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเมื่อมีการอนุมัติแล้ว เราก็อยู่ในช่วงระหว่างประชาสัมพันธ์แล้วก็จัดการเขาเรียกการบริหารจัดการหลังบ้านเพื่อที่เตรียมพร้อมสำหรับการรับนักศึกษากลุ่มนี้เข้ามาเพราะเนื่องจากพอเป็น sandbox เนี่ยเราก็จะมีการกลุ่มที่จะเข้ามาในการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะมีหลากหลายกลุ่มเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมสำหรับเรารองรับกลุ่มพวกนี้เข้ามา
เพราะว่าค่อนข้างที่จะผลิตเน้นคุณภาพ
ใช่ค่ะ
บัณฑิตเป็นหลักด้วย
ใช่ค่ะ
ความหลากหลายตรงนี้ก็มาจากโอกาสของความพร้อมด้านคุณสมบัติด้วยตรงนี้คร่าวๆเป็นอย่างไรบ้างคะถ้าสมมติว่ามีความสนใจอยากที่จะเรียนในหลักสูตร
ถูกค่ะ
Sandbox ที่เป็นเรื่องของการจัดการการบินตรงนี้ค่ะ
ค่ะจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเรื่องของคุณสมบัติเบื้องต้นก่อนเนอะในเรื่องของการรับเรารับตั้งแต่นักศึกษาหรือคนที่เพิ่งจบม.6 หรือเทียบเท่าได้
ค่ะ
นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นปีที่3หรือปีที่4ของหลักสูตรอื่นรวมไปถึงผู้สำเร็จปริญญาตรีคือเรา เปิดกว้างในการที่รับกลุ่มที่เป็นปี 3 ปี 4 ก็อาจจะ extra หน่อยตรงที่ว่าถ้าเขา เรียนแล้วจบทั้งคู่เขาจะได้ double degree ก็คือหลักสูตรเดิมที่เขาเรียนอยู่เขาก็สามารถ
ค่ะ คู่ขนาน
จบในคู่ขนานกันไปได้ ส่วนมาเรียนของเราเขาก็สามารถที่จะเทียบโอนในบางรายวิชามา
ค่ะ
แล้วก็แต่ก็จะมีในตัวที่เป็นชุดวิชาที่เราบังคับสำหรับที่จะสามารถเป็นตัวลูกเรือเนี่ย
ตามเกณฑ์
ที่ตามเกณฑ์ที่เขาจะต้องเรียนและผ่าน เมื่อสำเร็จตัวนี้เขาจะได้ใบ cer ใบรับรองในการที่จะเป็นลูกเรือที่สามารถที่จะบินได้เลยค่ะ แล้วก็จบปริญญาได้ทั้งสองใบ
ค่ะ ก็ได้ทั้งเรื่องของปริญญาด้วยได้ใบประกอบวิชาชีพด้วยที่เป็นเฉพาะทางด้านนี้
ใช่ ค่ะจะเป็นเหมือนกับใบรับรองของตัว ICAO หรือ สำนักตัวมาตรฐานรับรองมาตรฐานการบินนานาชาติ ที่สามารถที่จะถ้าเขาจริงๆของ เด็กที่จบในหลักสูตรนี้สามารถที่จะมีงานทำจากคู่ความร่วมมือของเราได้เลยแต่ถ้ากรณีที่เขามองว่าเขาอยากที่จะลองไปฝึกที่อื่น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะเอาตัวใบ cer ตัวเนี้ยใบรับรองตัวเนี้ยไปเบิกทางในการที่เขาจะ
ไปเป็นใบเบิกทาง
ไปสมัครสายการบินอื่นที่เขาต้องการก็ได้ค่ะ
เรียกได้ว่านอกเหนือจากความพิเศษด้านของหลักสูตรที่ผ่านเกณฑ์ตามกรอบของ Sandbox แล้วที่ผลิตกำลังคนด้านนี้โดยเฉพาะยังเปิดโอกาสให้กับคนที่สามารถเขาเรียกว่ามีความสามารถคุณสมบัติพร้อมเข้ามาปุ๊บเรียนไปด้วยเก็บเครดิตได้ด้วยแล้วยังมีสถานประกอบการในการรองรับด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือครบจบที่นี่เลย
ถูกค่ะ แล้วถ้าอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าจบปริญญากลุ่มสมมุติกลุ่มที่จบปริญญาตรีมาแล้ว ท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้อยากได้ปริญญาเพิ่ม ท่านอาจจะเรียนเป็นลักษณะของการที่ว่าเป็นชุดวิชาที่บังคับ เพื่อรับใบ cer หรือใบรับรอง เพื่อที่จะไปเป็น
เป็น short course
short course ไปก่อนได้ คือพออยู่ในสถาบัน Lifelong ต้องบอกว่าเราสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าท่านมองว่าตอนนี้ท่านอยากจะศึกษาเพื่อที่จะไปเป็นลูกเรือคือไป
ค่ะ
มีประสบการณ์ไปสู่สายการบินก่อนท่านสามารถทำได้เมื่อจบได้ใบรับรอง
อือหือ ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อท่านพร้อมหรือท่านคิดว่าท่านอยากได้ไปต่อจนได้รับปริญญา
ไปต่อ
ท่านก็สามารถที่จะกลับมาเพื่อเรียนต่อจนจบปริญญาได้เช่นกัน
แปลว่าสามารถเลือกได้ตามสมรรถนะคุณสมบัติแล้วก็เรียนรู้ได้ไปตลอดจนกว่าจะครบตามคุณสมบัติของความต้องการของตัวเองด้วยแล้วก็ความต้องการของตลาดที่มีความต้องการทางด้านการบินด้วย
ความต้อง ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าให้ท่านผู้อำนวยการได้ ประชาสัมพันธ์ค่ะเบื้องต้นก่อนเพื่อที่จะเป็นการปูทางให้กับคนที่สนใจค่ะแล้วก็ได้รับชมรายการของเราค่ะได้ทำความรู้จักกับ Sandbox ราชมงคลตะวันออกที่เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ได้รับคุณภาพแล้วก็ได้รับการรองรับเพื่อเข้าสู่ครอบครัวของเราต่อไปค่ะ
ค่ะก็สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะเป็นลูกเรือหรือถ้าเราเรียกง่ายๆกันภาษาที่ใช้คุ้นเคยก็อาจจะเป็น Air Hostess หรือว่า Flight Attendant ท่านที่มีความฝันหรือสนใจที่จะเรียนด้านนี้ ก็ถ้าผ่านตามคุณสมบัติ qualify เราต้องบอกอย่างหนึ่งว่า เรามี qualify เบื้องต้นเพื่อที่สามารถการันตีว่าถ้าท่านจบตามคอร์สหรือหลักสูตรของเราแล้วเนี่ยเมื่อท่านได้ใบรับรองหรือใบประกาศนียบัตรแล้ว หรือแม้แต่ปริญญาท่านสามารถที่จะประกอบอาชีพตัวลูกเรือเนี่ยได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าท่านสนใจสามารถสอบถามมาได้ที่สถาบันนวัตกรรมการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ หรือว่าตามเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะ ก็น่าจะอีกไม่นานที่เราจะประชาสัมพันธ์ออกไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือหนึ่งใน Kick Off ค่ะที่เราจะเปิดโอกาสสำหรับหลายๆคนนะคะที่มีความฝันและความต้องการจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการบิน แล้วก็ที่ราชมงคลแห่งนี้ก็พร้อมแล้วค่ะที่จะขับเคลื่อนแล้วก็นำทุกท่านไปร่วมกับเรากับหลักสูตร Sandbox นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ